สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มีมา2องค์นะครับ <coughs> เช่นเคยนะครับ สายผงนะครับ สายผงห้ามพลาดเนาะ สมเด็จนะครับ หลายท่านอาจจะว่า เอ๊ะทำไมผมไม่เอาพระอย่างอื่นมาบ้างนะ คือ ส่วนตัวผมใจมันรักสมเด็จเนาะนะครับ พระอื่นมันไม่ คือพระอื่นไม่เล้าใจนะ สมเด็จนี่พระที่แบบยอดนิยมนะครับผม เป็นพระที่มีเยอะนะครับ แล้วก็ มีลุ้นนะครับ แล้วก็มูลค่าในการเช่าหา มีความแตกต่างกันไปนะครับ ตามแต่เครดิตของแต่ละท่านนะครับ นะ คือเรียกว่า ราคาไม่มีขอบเขตนะครับ ไม่มีสิ่งใดมากำหนดได้นะครับ ขนาดเซียน พระองค์เดียวกันยังขายเปลี่ยนมือกันไป ไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ อำนาจวาสนาบารมีอยู่ที่ มือใครนะครับ อยู่ที่เครดิตนะครับผมนะฮะ เป็นพระที่ มีมูลค่าในตัวนะครับ อยู่ที่ใครจะเป็นผู้ถือครอบครองนะครับผมนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยเล่นอย่างอื่นนะผมนะครับ สมเด็จกับหลวงพ่อเงินนะ ชอบแบบส่วนตัวด้วยนะ แต่ใครชอบเหมือนผมก็แบ่งปันกันไปเนาะนะครับ FC นะครับ ดีมากดีน้อยอยู่ที่ท่านจะพินิจพิจารณาเอานะครับผม นะครับ ผมก็เป็นแค่ เหมือนพ่อค้าคนกลางนะ เหมือนจะเป็นสะพาน เชื่อมต่อไปหา FC นะครับ คือเดินไปหามาให้นะฮะ หาซื้อมาให้แล้วก็มาแบ่งปันกันไปนะครับ อยู่ที่ FC ดูเอานะครับผมนะว่ากันไปเข้าเรื่องนะครับ องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้พิมพ์ล่ำเนาะ พระออกล่ำๆนะครับ มีใช้มาบ้างนะครับผมแต่เนื้อนี่เร้าใจมากนะครับ เนื้อจัดเนื้อสวยมากเลยนะครับ พิมพ์ล่ำนะครับ ดูเนื้อนะ พระเนี่ยจะมีหลากหลายนะ แม่พิมพ์บางทีกดมา ตื้นพระก็จะไม่ล่ำนะครับ กดมาลึกบางองค์ก็เรียวก็มีนะ อยู่ที่การยืดหดตัวนะครับ พระเนื้อผงมันมีการหดตัวได้นะครับ กดตื้นกดลึกนะครับแล้วแต่นะครับเกิดขึ้นได้หมดนะครับ ต่างคนต่างก็เกิดกันไม่ทันเนาะมันเป็นการสันนิษฐานว่ากันไปนะครับ ทุกวันนี้คนที่ทันสมเด็จโตไม่มีแล้วนะครับไม่ทันนะครับมีแต่ ความรู้ที่สืบต่อกันมานะครับรู้กันมา เล่าขานกันมามีครูบาอาจารย์ของใครของมันนะครับผม นะครับว่ากันไปนะครับเอาที่ความชอบแล้วกันเนาะ มาฮะองค์นี้มันมากเลยนะครับดูเนื้อจัดจ้านนะครับผม พระมีใช้มานะครับแต่เนื้อจัดมากนะครับพระบ้านๆเลยครับ อันนี้เจ้าของนี่ก็ เป็นหนุ่มโรงงานนะครับก็สะสมพระไว้เยอะ นะครับว่างๆวันหยุดอะไรอย่างนี้เขาก็ เอามานั่งขายนะครับก็ได้พบเจอกันก็อุดหนุนกันมานะครับ เรียกว่าไม่ใช่พ่อค้านะครับเขาก็เหมือนเอา ทรัพย์สินของตัวเองที่มีอยู่ที่สะสมไว้มาเปลี่ยนเป็นเงิน นะฮะเปลี่ยนเป็นปัจจัยในการที่จะดำรงชีวิตต่อไปนะครับช่วงนี้ หลายท่านก็แย่เนาะก็มีการเปลี่ยนมือกันมานะครับ ผมเจอก็ถูกใจก็แบ่งมานะครับเป็นพระสะสมนะครับ เจ้าของเป็นหนุ่มโรงงานนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถามเซาซีถึงขั้นว่าอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรเนาะเอาก็ดูที่พระนะ แต่เขาพูดมาเองนะว่าเขาทำงานปกติก็ทำงาน นะครับยามว่างก็เอาของที่สะสมมา ขายเป็นเงิน เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงครอบครัวนะครับผม เนื้อดีนะครับองค์นี้นะครับพระเนื้อจัดแล้วก็มีก้อนขาวอยู่ปลายนะครับเห็นไหมฮะ นะครับมีนะ นี่ฮะฟอร์มน่ารักนะครับฟอร์มล่ำนะครับ ด้านข้างนะครับ พระมีใช้มาบ้างนะครับแต่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับสภาพช้ำๆ แบบนี้บางคนชอบผมก็ชอบนะส่วนตัวนะครับคือเป็นพระที่ดูมีเสน่ห์ พระที่ผ่านการใช้นะก็จะเป็นอีกแบบ แตกต่างจากพระสวยพระสวยก็มีเสน่ห์อีกแบบนะครับชอบไม่เหมือนกัน นี่ฮะเนื้อจะเน่าๆนะครับ เห็นไหมฮะมีเม็ดขาวปะปลายนะครับผม เนื้อจัดนะครับ จัดจ้านเรียกจัดจ้านเรื่องนี้นะเรียกเนื้อจัด หลังสวยหลังมียุบยุบนะฮะ ยุบจากการหดตัวจากการใช้อะไรต่างๆเนาะนะครับเห็นไหม มีเสน่ห์ดีนะครับหลังยุบยุบเนี่ย เนื้อจัดจ้านจริงๆตรงนี้นะ นี่ฮะ ได้เนื้อได้ฟอร์มพิมพ์นะครับ สวยไม่มากนะครับแต่ว่ามันนะครับ มันจริงๆนะครับ ตัดชิด นะตัดชิดซุ้มนะครับผมตรงนี้ เนื้อดีนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ผมเปิด 4,500 นะครับได้เนื้อได้มันเลยนะ ได้เนื้อได้ธรรมชาติความเก่า นะครับ จริงๆพระตีเป็นบางขุนพรหมก็ได้แต่พระออกล่ำแล้วก็ตัดชิด ผมก็เลยตีเป็นระฆังเนาะ FC ดูยังไงก็ ว่ากันไปนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมผมเปิด 4,500 นะครับ ทักมาแล้วก็ต่อรองเอาเนาะนะครับอยู่ที่ FC จะ ให้ราคามาเท่าไหร่ถ้าโดนใจผมพอมีกำไรผมก็แบ่งเนาะนะครับไม่ได้หวงนะครับ ขอให้ได้ราคาหน่อยนะครับให้ได้กำไรเป็น ค่ากินค่าน้ำมันในการวิ่งหานะครับบางไปบางวันก็ไม่ได้ดีก็มีนะ เนี่ยพาก็มีองค์เดียวเลยฮะแบบนี้นะครับขายไปแล้วก็ไปเลยนะไม่มีองค์ที่สองที่เหมือนกันนะครับ ถึงได้บอกว่าบางทีไปก็ฝ่าวบางที เดินทาง ค่าน้ำมันหมดค่ากินไปละ วันหนึ่งก็ร่วมพันนะครับ อาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับมันต้องเสี่ยงโชค นะครับ เสี่ยงโชคไปเดินหา นะครับมันก็ไม่ได้ดีทุกองค์แล้วก็ ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ นะ อย่างเนี้ยขายไปแล้วก็มีองค์เดียวนะไม่มีอีกแล้วนะครับ FC ลองดูนะครับเปิด 4,500 ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม โอเคนะครับชมองค์ถัดไป ตรงนี้ก็มันนะอันนี้เป็นเส้นด้ายใหญ่นะครับ ส่งเป็นเส้นด้ายนะผมก็ตีเส้นด้ายแหละนะผมก็ไม่ได้เก่ง นะครับตีไปตามหน้าพระนะครับ ใครที่มีความรู้มากกว่าผมก็อย่ากลั่นแกล้งกันเนาะนะครับ นะผมว่าไม่ได้อวดตัวว่าเก่งอะไรมากมายเนาะผมก็ เรียกว่าเป็นคนหาพระแล้วกันเนาะหาพระมาแบ่งมาปัน FC นะครับไม่ได้เป็นเซียนนะ ไม่ได้ถึงขั้นเซียนนะครับ ถ้าถึงขั้นเซียนผมก็ดูพระขาดก็อาจจะ จับมา ขายองค์ละหลักล้านก็รวยนะครับแต่นี่เราดูไม่ขาดเราก็ต้องขายแบบนี้นะครับ เอาว่ามันไว้ก่อนนะ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะฮะเส้นด้ายใหญ่นะครับ มันนะครับตรงนี้มีคราบมีอะไรอยู่นะมีคราบปลูกบางๆนะครับ เนื้อนี่เร้าใจเลยครับ นะครับทรงไปทางเส้นด้ายนะผมตีเส้นด้ายเลยแหละนะครับ ดูเอาดูเอานะดูเอา ดูเป็นดูชอบดูใช่จัดไปนะครับข้างเนื้อจัดมากเลยนะครับ ไม่การันตีนะไม่การันตี FC ดูเอาเองนะครับ ให้ผมการันตีแท้ก็เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะต้องว่ากันหลักล้านนะครับ เดี๋ยวจะเหนื่อยนะสภาพนี้ก็หลายแสนนะครับ เดี๋ยวจะซื้อกันไม่ได้นะครับให้การันตีดูเนื้อน้ำมันมากเลยเนื้อตรงนี้มีกระเทาะนะครับแต่เนื้อข้างในแกร่งนะครับเห็นไหมนะ มันนะครับด้านข้าง เนี่ยเนื้อดี เนื้อจัด จัดจ้านนะครับ ชมด้านหลัง หลังก็มันนะครับ นะ แกร่งเป็นโซนแกร่งโซนเนื้อโซนกระดูกนะครับเรียกโซนกระดูก แกร่งเก่านะ เก่าแกร่ง องค์นี้เปิดเท่าไหร่ดี 3,500 แล้วกันนะฮะทักมาต่อรองเอานะครับ ต่อได้ทุกองค์นะฮะถ้าราคาประมาณนี้แต่ถ้าผมเปิดพันหรือ1,500นี่มันจะลดไม่ได้แล้วนะครับอันนั้นถือว่าแบบพิเศษเนาะ นะครับแต่ละราคา3 4 5 พันนี่ลดได้นะครับต่อได้ทุกองค์นะ ต่อดีผมก็แบ่งมีกำไรก็แบ่งไม่หวงนะครับเอาไว้ซื้อกันยาวๆนะครับผม ซื้อกันเรื่อยๆนะครับ องค์นี้ 3,500 นะฮะ นะผมพิมพ์ใหญ่ 4,500 นะครับว่ากันไป ราคาไม่ได้เน็ตนะฮะ เว้นช่องว่างให้ FC ได้ต่อรองกันนะครับแต่ขอให้ต่อได้ ให้ผมได้กำไรบ้างเนาะจะได้วิ่งหาได้มีกำลังใจมีกำลังทรัพย์ในการที่จะแสวงหามาแบ่งปัน FC กันได้เรื่อยๆนะครับผม ฝากติดตามกันนะครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็ติดตามนะฮะใครที่ยังไม่อุดหนุนไม่เป็นไรนะติดตามดูเรื่อยๆให้ดูให้ถูกใจแล้วค่อยอุดหนุนก็ได้นะครับนะไม่ว่ากันนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วค่อยแบ่งไปเนาะ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ